มวลน้ำแม่ปิงนะคะจากตัวเมืองเชียงใหม่ตอนนี้ไปถึงลำพูนแล้วนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ไปเข้าท่วมสถานที่สำคัญอย่างเช่นที่วัดนะคะแล้วก็บ้านเรือนพี่น้องราษฎรในพื้นที่ป่าแกตำบลริมปิงเมืองลำพูนค่ะส่งผลให้มีบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบจากน้ำมวลนี้แล้วนะคะถึงสามสิบเจ็ดครัวเรือนด้วยกันไปดูสถานการณ์มวลน้ำปิงค่ะไหลเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรที่อาศัยอยู่ริมตลิ่งแม่น้ำปิงชาวบ้านเร่งขนของนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าย้ายรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์หนีน้ำมาไปจอดไว้ที่สูงค่ะพร้อมกันนี้ก็ได้นำนั่งร้านเหล็กแล้วก็ไม้ไผ่มาทำเป็นสะพานเนี่ยค่ะต่อต่อต่อกันแบบนี้นะคะเพื่อใช้เป็นการเดินทางเดินเท้าออกจากบ้านส่วนที่วัดศรีปิงชัยตำบลริมปิงค่ะมวลน้ำแม่ปิงจากตัวเมืองเชียงใหม่ล้นตลิ่งพนังกั้นน้ำถาวรเข้ามาแล้วแล้วก็หลากเข้าท่วมวัดแล้วนะคะตั้งแต่เช้ามืดวานนี้น้ำเนี่ยหลากเข้าท่วมศาสนสถานศาลาอุโบสถวัดทำให้ถูกน้ำท่วมสูงประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรเลยนะคะกุฏิพระก็ไม่รอดนะคะสำหรับบ้านป่าแกเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับริมตลิ่งแม่น้ำปิงค่ะห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณสิบห้ากิโลเมตรเท่านั้นก็เลยทำให้มวลน้ำแม่ปิงจากพื้นที่ตัวเมืองเชียงใหม่ไหลหลากทะลักเข้าไปท่วมนะคะขณะนี้น้ำยังคงทรงตัวเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลริมปิงริมปิงแล้วก็ชาวบ้านต่างช่วยกันบรรจุกระสอบทรายทำพนังกั้นน้ำชั่วคราวค่ะเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยหลากเข้าไปท่วมบ้านเรือนราษฎรพี่น้องประชาชนที่อยู่ฝั่งตะวันออกของถนนนั่นเองทางด้านคุณบุญมีสุปิยะผู้ใหญ่บ้านป่าแกค่ะบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับฝั่งแม่น้ำปิงตำบลหนองตองอำเภอหางดงเชียงใหม่มวลน้ำปิงเริ่มเข้าท่วมตั้งแต่ตีสี่วานนี้นะคะหนักสุดก็คือที่วัดศรีปิงชัยนี่แหละค่ะวัดระดับน้ำสูงสุดนะคะด้านหลังวัดประมาณสองเมตรเลยซึ่งปริมาณน้ำท่วมปีนี้ท่วมเกือบเท่าน้ำท่วมใหญ่ปีหกห้าก่อนที่น้ำปิงจะไหลหลากเข้าท่วมก็ได้มีการประกาศให้ชาวบ้านเนี่ยขนของกันตั้งแต่ยี่สิบสี่กันยายนแล้วค่ะ
เอ่อแต่ว่านี่ตั้งแต่ตีสี่ครับ
อืม
ตีสี่น้ำเริ่มขึ้นนะครับ
ครับผม
น้ำเริ่มขึ้นแล้วก็ขึ้นมามากำสิบเซนสิบเซนเนาะเนาะ
ครับ
ไม่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับ มาจน
ครับ
มาจนถึงสามโมงอ่ะ
ครับ
ตีสามน้ำขึ้นอยู่นะแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะทรงตัวน้อยๆนะ
ครับ ครับ ครับ
ก็
อ่า เบื้องต้นเสียหายกี่หลังคาเรือนครับบ้านเรา
ตอนนี้ที่รายงานไปตามอำเภอนี่เสียหายอยู่ประมาณสามสิบเจ็ดหลังคาพื้นที่ที่น้ำท่วมนี่เป็นเขตลำน้ำปิงหมดเลย
ครับ
ถ้าเวลาตั้งเหนือตั้งเชียงราวลงมา น้ำก็จะมาจะมาลง
ก็คือจาก เอ่อ
เชียงราว
ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับเป็นหลัก
เออแต่เมืองเชียงใหม่ด้วยครับ ครับ มันจะมาหมดเลยครับ มันจะมามาอยู่ที่นี่เลยครับ มันจะเป็นมวลน้ำก้อนใหญ่
ครับ
เอามาลง ที่ที่วัดและก็หมู่บ้านนะครับครับผม
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ปภ.ลำพูนและเจ้าหน้าที่ชลประทานลำพูนค่ะก็ร่วมมือร่วมใจกันนะคะเอาเครื่องสูบน้ำมาเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ส่วนผู้สูงอายุที่บ้านเรือนถูกน้ำท่วมสูงเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องไปช่วยกันอพยพออกมาเป็นการชั่วคราวนะคะแล้วก็เร่งนำข้าวกล่องนำอาหารนำน้ำดื่มมาแจกให้กับพี่น้องประชาชนนะคะนะคะเพื่อให้ไปนะกินกันในช่วงน้ำท่วมแบบนี้ส่วนที่จังหวัดลำปางค่ะฝนที่ตกหนักในพื้นที่ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากเช่นกันปริมาณน้ำนะคะไหลลงสู่เขื่อนกิ่วคอหมาจนเต็มความจุเก็บกักจากปกติรับได้หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าล้านลูกบาศก์เมตรตอนนี้เกินความจุอ่างมาแล้วเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะแล้วก็มีการเร่งระบายน้ำออกด้วยมากถึง สองร้อยห้าสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีต้องเร่งระบายน้ำออกจากเขื่อนลงสู่แม่น้ำวังค่ะก่อนจะไหลลงสู่เขื่อนกิ่วลมตามลำดับส่วนเขื่อนกิ่วลมเนี่ยนะคะก็ระบายน้ำที่อัตรา สามร้อยสามสิบเอ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและหากมีฝนค่ะด้านท้ายเขื่อนไหลลงมาสมทบอีกนะคะก็จะทำให้แม่น้ำแม่วังเพิ่มระดับสูงขึ้นนี่แหละจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่ลุ่มต่ำปริมาณน้ำจะสูงตั้งแต่ ยี่สิบห้า กันยายนไปจนถึง สามสิบ กันยายนเลยนะคะ